ก็จะมาดู คนที่เขานั่งเล่นเกมคีย์บอร์ดนะ แล้วก็เด็กนั่งดูทีวีแบบว่า ใช้ Wi-Fi อ่ะให้ดูเลยให้ดูเลย เนี่ยใช้ Wi-Fi แบบเนี้ย นี่แบบเนี้ยเชื่อมกับทีวีอ่ะ 3BB อ่ะ พ่อเชื่อมให้นะ แล้วเราจะตัดเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หลังบ้านแล้วนะ เฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรกินดี งั้นเดี๋ยวเรา ทำสูตรนม ง่ายๆ แก้วอันดับแรก แล้วเราเข้าไปเอานมก่อนนะ โอเคแล้วก็ประมาณว่าเราตัดแล้วนะ เนี่ยเราตัดแล้ว งั้นเราก็จะไปเอาชาเขียว จะทำแบบชาเขียวนะ ชาเขียวในตู้หัวเย็นเราก็คืออันนี้ นี่ นี่ เราก็จะเอาใส่ แล้วตัดไปตอนที่เราใส่เสร็จแล้วนะกัน โอเค แล้วก็ทำได้เสร็จหมดแล้วเหลือแค่คนนะ ใส่น้ำตาลด้วยเพื่อเป็นการให้มันไม่จืด ก็เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราไปหยิบน้ำตาลแป๊บ นี่ อุ้ย หน้าไฟลวก <laughs> หน้าไฟลวก ก็จะแกะน้ำตาลก่อนเริ่มแบบแรก แกะไงวะ อ๋ออย่างนี้แล้วกัน ถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็แล้วแต่คนนะว่าจะใส่เท่าไหร่แต่เราของเรานี่จะใส่ไปช้อนหนึ่งนะ เราก็จะคนอย่างนี้ไปไปไป เห็นไหมมันก็จะเขียว ให้ไปดวงแสงเลย นี่มันเขียวถึงแม้มันจะเป็นสีขาวแต่มันเขียว นี่มันเขียวเห็นไหม มันเข้มกว่านี้เหรอ เนี่ยมันเขียวเห็นไหมเห็นผงไหมนั่นอะ โอเคพอมันเขียวปุ๊บแล้วก็จะคนตรงนี้ ระหว่างนั้นเราก็จะไปนั่งรอ อันนั้นก็ถอดตัดเลยละกัน แล้วก็ตัดมาตอนที่นั่งเล่นอยู่ในบ้านนะเราจะกินให้ดู ยำยำ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย